เวลาสำคัญมากๆผมเชื่อว่าพี่น้องอีกสักครู่หนึ่งก็จะหิวข้าว <laughs> นะครับเรามา หิวข้าวร่วมกันดีไหม ตรงข้างหลังนี่คือรถสุขานะครับข้างหลังนี่นะครับพี่น้องครับบนเวทีแห่งนี้สำคัญมากๆมีสจสองคนพูดแล้วยังขาดอีกคนหนึ่งพี่น้องว่าขาดไหมอีกคนหนึ่งขาดสจทางไหนแล้วนู่นทางเกาะจันนู่นนะฮะสจทางเกาะจันชื่ออะไร ชื่ออนันต์จริงเปล่าพี่น้อง หล่อไหม <laughs> นะครับลำดับจากนี้ไปอยากจะให้พี่น้องได้ฟังความจริงจากใจสำหรับณวันนี้ชลบุรีมีพรรคการเมืองแล้ว คนที่ทำงานร่วมกันมาเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรและต่อไปนั้นเราจะทำงานแบบไหนจะมีความสุขขนาดไหนเพื่อพี่น้องชาวชลบุรีปรบมือดังๆให้กับสจ.นันท์ปรีดาสุทธิจิตครับเชิญครับ สัก5 นาทีครับเชิญครับ
ครับ ต้องขอสวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาว อำเภอพนัสนิคม และใกล้เคียง วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ พรรค phalangchon ของพี่น้องคนชลบุรี ที่ได้ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่ ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการเมือง ที่เราจะมีพรรค เป็นของตัวเอง ที่ผ่านมาตั้งปี 48 49 พี่น้องประชาชนคงจะเห็น ปัญหาต่างๆปัญหาในบ้านเมือง เกิดความแตกแยก มีการแบ่งสีเสื้อ กันต่างๆ สิ่งเหล่านี้นั้น พรรค phalangchon นั้น ไม่มีแนวคิดที่จะ สร้างความแตกแยกในสังคม โดยเฉพาะพี่น้องชาวพนัสนิคม พี่น้องชาวอำเภอเกาะจันทร์บ่อทองแล้วก็พานทอง ถือว่าการเมืองนั้น เป็นของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นที่เราจะมาร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องที่ของเรา วันนี้นั้นถ้าพี่น้องประชาชน ทั้งจังหวัดชลบุรีนั้น เลือกเบอร์ 6 เราจะมีสส เป็นของตัวเอง ที่จะเข้าไปผลักดันงบประมาณ ลงมาในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรี ที่ผ่านมานั้นเราไม่มีตัวแทน จากพี่น้องประชาชนหรือตัวแทนจากองค์กรต่างๆที่ไปดูระดับประเทศ ถ้าเรามี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เข้าไปในสภา เรามีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นทีมงานเดียวกันเราจะได้ถึง2เด้ง2เด้งยังไงฮะสสนั้นคงจะไปดูแลและผลักดันงบประมาณต่างๆ ในส่วนกลาง ลงมาในอำเภอลงมาในจังหวัดของเรา ประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะพี่ใหญ่ของจังหวัดคือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีโดยท่านภายนำของท่านวิทยาคุณปื้ม ที่ผ่านมานั้น เราไม่มีตัวแทนที่จะเป็นปากเสียงงบประมาณต่างๆที่ลงในพื้นที่นั้นค่อนข้างจะน้อยอย่างที่ท่านสจ.พรชัยได้พูด มีการ เรียกเก็บผลประโยชน์ต่างๆที่งบประมาณลงมาในพื้นที่ก็คงไม่ต้องพูดเดี๋ยวหาว่าไปโจมตีเขาจะผิดกฎหมายอีกในการเลือกตั้ง งบประมาณพี่น้องประชาชนคงจะเห็นว่า มีอ่างเก็บน้ำคลองหลวงที่จะเกิด ในจังหวัดชลบุรีคืออ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์ของเรา ก็มีการหาเสียงกันอย่างมากมาย40 กว่าปีนั้นเป็นความเจ็บปวด ของคนเกาะจันทร์ไม่สามารถที่จะดำเนินการก่อสร้างสิ่งต่างๆได้ จะปลูกบ้านใน สวยๆสักหลังหนึ่งก็ไม่ได้เพราะติดอยู่ในพื้นที่อ่างไฟฟ้าจะเข้าก็เข้าไม่ได้เพราะเป็นพื้นที่อ่าง ผมได้คุยกับ หลายๆท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยท่านผมจำได้ท่าน วิทยาคุณปื้ม ได้เป็นเลขา รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ผลักดันจำนวนงบประมาณจำนวน10 ล้านบาทเพื่อทำหาผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเห็นก็บอกว่าสร้างอ่างเก็บน้ำคลองหลวงแล้ว พี่น้องประชาชนนั้น จะ ได้รับสารผลกระทบคือสารแมงกานีสที่จะทำให้สารก่อเกิดมะเร็ง ท่านวิทยานั้นได้ผลักดันงบประมาณจำนวน10 ล้านบาทเพื่อให้จุฬาลงกรณ์ มาศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม40 กว่าปีพี่น้องเชื่อไหมครับ ทนมา ทำมาหลายรัฐบาลหลายสมัย ก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเนื่องจากติดปัญหาต่างๆที่ ไม่สามารถที่นำเรียนได้ ได้งบประมาณจำนวน10 ล้านบาทนั้นจุฬาก็ได้มาสำรวจผมก็ได้ประชุมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งจังหวัดที่อำเภอเกาะจันทร์ จุฬาได้มาสำรวจแล้วก็บอกว่าไม่มีผลกระทบสิ่งแวดล้อม ก็สามารถดำเนินการสร้างอ่างเก็บน้ำคลองหลวงได้ถามว่าพี่น้องประชาชนถ้าอ่างเก็บน้ำคลองหลวงขึ้นนั้น พี่น้องประชาชนชาวอำเภอพนัสนิคมจะได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ มันมีน้ำแล้งภัยแล้งซ้ำซาก ท่วมซ้ำซาก พอน้ำท่วมเกาะจันทร์ปุ๊บ3 วัน พี่น้องอำเภอพนัสนิคมจะโทรไปถามเอ๊ะน้ำท่วมเกาะจันทร์หรือยังพอท่วมเกาะจันทร์ปั๊บ3 วันมาท่วมอำเภอพนัสนิคม คิดว่าอ่างเก็บน้ำคลองหลวงตอนนี้ดำเนินการสร้างไป เกือบ 20% แล้วพี่น้องประชาชนชาวอำเภอพนัสนิคมนั้น คงจะ ได้รับความสะดวกสบายถ้าพี่น้องประชาชนอำเภอเกาะจันทร์วันนี้ไม่ได้มาถ้ามาคงจะรู้ว่า ผลงานที่ผ่านมานั้น ท่านอดีตนายกท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคือท่านอดีตเป็นสสที่ช่วยผลักดันงบประมาณตรงนี้ลงมามีคนเอา อ้างผลประโยชน์กันอย่างมากมายสิ่งเหล่านี้นั้นเป็นความเจ็บปวดแม้แต่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนั้น จัดงบประมาณ85 ล้านบาทไปสร้างโรงพยาบาล ประจำอำเภอเกาะจันทร์ ยังมีนักการเมือง พูดแล้วขายขี้หน้าเขา ไปแอบอ้างว่าเป็นคนผลักดันงบประมาณ มาสร้างไปพูดที่ตลาด เกาะโพผมฟังแล้วก็ยังเศร้าใจ การเมืองสมัยนี้ พวกตอแหลพูดหยาบๆฮะอยู่ได้ พวกซื่อๆตรงๆทำงานมีผลงานเหนื่อยอย่างท่านรณเทพอนุวัฒน์นะฮะ เป็นประธานสภาผมเป็นรองประธานสภาสมัยแรก นอนกินกันมาโดยตลอดถือว่าเป็นบัดดี้กันก็ได้ การเมืองนั้นถ้าเราไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีเพื่อนในสังคม คงจะอยู่ด้วยกันลำบากวันนี้นั้นพี่น้องประชาชนชาวอำเภอพนัสนิคม ถ้าตัดสินใจยังไม่ได้ครับเบอร์ 6ที่เราจะเป็นหนึ่งเดียว สร้างความสามัคคี ในหมู่คณะ ช่วยผลักดันงบประมาณต่างๆเพื่อจะดูแลผลประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดผมยืนยันการันตีได้ผมนั้นก็ เรียนอยู่โรงเรียนพนัสนิคมสมัยก่อนเรียนอยู่วนพี่น้อง ชาวคริสต์ ก็ส่วนมากจะญาติกันแล้วก็มีเพื่อนหลายคนที่อยู่ในอำเภอพนัสนิคมก็อยากจะฝากวิงวอนพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอพนัสนิคมนั้นช่วยตัดสินใจโดยเด็ดขาด ต้องเบอร์ 6ที่จะนำพาพี่น้องประชาชนไปสู่แห่งองค์กรแห่งความสำเร็จหรือองค์คาพยพนี้ให้ดำเนินการไปด้วยดีครับคงจะวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมาเพราะท่านรณเทพเพิ่งโทรไปเมื่อสักพักหนึ่งบอกว่ามาหน่อยผมก็เลยคนกอจันก็ไม่รู้ถ้าคนกอจันมาต้องมากกว่านี้ประมาณ100 เท่านะครับครับขอขอบคุณครับ
มาเร็วไปเร็วนะครับ ท่านสจ.อนันต์ปรีดาสุทธิจิต พี่น้องครับ นี่มาจากไหนเนี่ย น้องเปลือปรบมือหน่อยน้องเปลือ จากนั้นจากไหนครับ ก็น้องเปลือแล้ว <laughs> หมอนางอยู่ไหน ปรบมือให้หมอนางหน่อยเร็ว ที่ไหนอีกแล้วบอกตะโกนดังๆนาวังเห็นแล้วปรบมือนาวังเห็นหน่อยอ้าวแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่มาเลย <laughs> นะครับ ที่ไหนบ้าง บ้านช้างบ้านช้างบ้านช้าง ส่งเสียงหน่อยแล้ว ที่ไหน หัวโนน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  <laughs> ปรบมือดังๆ ที่ไหนอีกแล้ว นาเลิกนาเลิกนาเลิกครับ หนองเหียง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  ทุ่งขวาง ที่ไหนแล้ว มันเยอะมากพี่น้องชาวพนัสนิคมปรบมือกับตัวเองหน่อยเร็ว มันชื่นใจจริงๆพี่น้องที่เคารพขอใส่แว่นหน่อยนะครับ กราบเรียนพี่น้องตรงนี้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้ ว่าพี่น้องชาวพนัสนิคมพันธมิตรเยอะ จริงเปล่า พี่น้องเอ้ย ว่าแล้วไง ว่าแล้วไงส่งสัญญาณรู้กัน <laughs> พันธมิตรเยอะพันธมิตรครับ สำหรับทางด้านการลงคะแนน3 กรกฎาคมนี้ ผู้สมัครพรรค phalangchon ไม่เคยเป็นสสมาก่อนไม่มี เพราะนั้นยังสดๆซิงๆอยู่เลย พรรค phalangchon ก็ไม่เคยเป็นพรรคในรัฐบาลมาก่อนไม่มีพรรค phalangchon ยังอุ่นๆอยู่เลยใช่ไหมใช่ ใช่เปล่า เพราะนั้นไม่เกี่ยวกับโหวตโน <laughs> ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพี่น้องชลบุรีได้เวลารวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวแล้ว ครั้งนี้ พนัสเกาะจันทร์สจหนวดนี่รณเทพอนุวัฒน์นี่ นะครับทำงานทางการเมืองผลงานเยอะมากสาธยายไม่หมดเดี๋ยวอ่างเก็บน้ำคลองหลวงเดี๋ยวท่านมาพูดให้ฟังฟังเบา ให้มันชัดๆพี่น้องต้องการชัดๆไหม ชัดๆเอาชัดๆนะแบบไม่ชัดไม่เอาวันนี้รณเทพจะพูดให้ฟังชัดๆเรื่องอ่างเก็บน้ำคลองหลวงและผลงานมากมาย นะครับเสมอต้นเสมอปลายตลอด20 ปีในวันนี้ รณเทพเบอร์อะไร เบอร์อะไร phalangchon เบอร์ รณเทพเบอร์ พรรค phalangchon เบอร์ ทั้งสองใบกาเบอร์ คนเบอร์ พรรคเบอร์ทั้งหมดคือเบอร์ ปรบมือกับตัวเองหน่อยครับขอบคุณครับ พี่น้องที่เคารพ เรื่องนโยบาย พรรค phalangchon ไม่แพ้ใครเลย บอกพี่น้องตรงๆนะวันนี้ตั้งใจดูนโยบายและพี่น้องก็ได้มีการแจกจ่ายนโยบายพี่น้องใครยังไม่มีบ้างยกมือ ได้หมดทุกคนหรือยังได้แล้วนโยบายเป็นประวัติศาสตร์ของชลบุรีอย่าไปทิ้งนะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยแผ่นหนึ่งพันหนึ่งก็ไม่ได้นะครับบางคนถ้าเก็บสัก30 ปีนโยบายครั้งนี้มีราคาไหม อุ้ยเป็นนโยบายครั้งแรกของพรรค phalangchon หาซื้อไม่ได้พี่น้องเก็บไว้นะดูให้ดีบางคนเก็บไว้วางไว้เฉยๆให้มันสงบนิ่งไม่ใช่ไปอ่านนั่นคือนโยบายของใครของพรรค phalangchon เพื่อใครเพื่อเรานี่บ้านใคร บ้านใคร บ้านใคร พรรคใคร ปรบมือหน่อยเพราะบ้านของเราจะเป็นใครหรอ วันนั้นพี่น้องครับชลบุรีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดั้งเดิมพนัสเกาะจันทร์ก็แล้วแต่จะเป็นคนย้ายถิ่นฐานเข้ามาหรือเข้ามาทำงานขอเพียงแต่มานอนที่นี่ก็ถือว่าเป็นคนบ้านใคร บ้านเราใช่ พี่น้องที่เคารพ พี่น้องย้อนกลับไปในปี 40 พี่น้องมันคุ้นๆไหม ปี 40 12 13 14 ปีที่ผ่านมา พี่น้องเคยรู้ฤทธิ์ต้มยำกุ้งป่ะ อร่อยไหม ไม่อร่อยนะครับต้มยำกุ้งไม่อร่อยพี่น้องไม่อร่อยเลยนะครับตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นฟองสบู่แตกดังโผล่ โอ้โหเศรษฐกิจมันลาบพนาศูนย์เนี่ย สถาบัน50 60โอ้ยโดนเข้าฟีดก็แล้วเข้าฟีดแช่แข็งเลย เกิดอะไรขึ้นโอ้โหคนที่เป็นนักลงทุนต่างๆนี่ส่วนเซหกเขมรตีลังกากันหมดเลยนะ เดือดร้อนทุกหย่อมย่าพี่น้องเดือดร้อนหรือเปล่า ตอนปี 40 เนี่ยใครตอนนั้นเดือดร้อนบ้างยกมือหน่อย สรุปแล้วทุกคนไม่เดือดร้อนเลย <laughs> นะครับใครเดือดร้อนปี 40 ยกมือหน่อยแล้วปี 40 เนี่ย ยกแค่นี้หรือว่าอย่ามายุ่งกับกู <laughs> นะครับอย่างนั้นหรือเปล่า มี นักธุรกิจคนหนึ่งเขาเรียกที่แหวกด่านน่ะแหวกด่านน่ะนะการเจ็บปวดออกมาได้เอาชีวิตรอดได้นะครับพี่น้องรู้หรือเปล่าว่า ถ้าพี่น้องเคยดูทีวี 3579 NBT ASTV True Vision Nation Workpoint ทั้งหมดหนังสือพิมพ์ต่างๆทุกฉบับนะครับลงประวัติของท่านหมดว่าลุกขึ้นมาได้ยังไง ลุกขึ้นมาได้ยังไงครับไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาสื่อต่างๆก็โหมข่าวครับ CNN ก็ไปออกมาแล้ว CNBC BBC World นะครับ ABC เต็มไปหมดนะครับแม้แต่ NHK ญี่ปุ่นก็ไปออกมาแล้วอ่ะดังไหมพี่น้องคิดว่าดังไหม ดังเขางงอ่ะ เอ๊ะจริงๆเขาล้มระเนระนาดคนนี้ รอดได้ยังไงฮะแต่กว่าจะรอดเดี๋ยวพี่น้องจะรู้มันรอดยังไง นั่นคือพลังฮะพลังในการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับพี่น้องเคยได้เห็นในทีวีที่คนหนึ่ง เอาแซนด์วิชเอาถังแซนด์วิชคล้องแล้วก็ยืนขายแซนด์วิชเห็นไหม เคยเห็นเปล่า เคยเห็นเปล่าขายแซนด์วิชศิริวัฒน์แซนด์วิชเคยได้ยินเปล่า เคยได้ยินเปล่า ใครเคยได้ยินศิริวัฒน์แซนด์วิชดูในทีวีเคยเห็นบ้างยกมือหน่อย ยกมือหน่อย ยกมือแล้วทุกคนไม่